บอกแล้วคุณกันเห็นไหมอ่ะที่มา หวังตบได้ทุกคนมือเบาอ่ะ ตุ้มตามตุ้มตาม พี่เก่งมันเกิน VIP ไปแล้ว เราอ้วนถ้าผมและตีถ้าผม มือเบา ผ่านโดยไม่ต้องนี่เหมือนพี่น้ำก็แค่ลง VIP ไม่ได้
มีคนตามพ่อหรือยังนะ
ไอ้ลง VIP ไม่ได้ทีนี้ให้ลง แต่พอ ไอ้ มันเล่นไม่ได้ไง
รอเชียร์ครับ คนที่จะได้เปลี่ยน
เลยได้
คะแนนไปเป็นถ้วยครับอีกหนึ่งคู่ครับ กันกันกับพ่อวันชัย ตอนนี้มาถึงรอบ8แล้วนะครับมือเบาครับ มือเบาสายล่างนะครับ ถ้าเข้าปุ๊บการันตีได้ถ้วยครับ มาลุ้นกันกันให้ได้ถ้วยครับ ตอนนี้เจน้ำมาช่วยกันน็อกอยู่นะครับ เป็นการวอร์มเครื่องของเจน้ำด้วย เพราะเดี๋ยวจะต้องรอตีรอบชิงครับ มือ VIP อุ้ย
ไม่มีนะ
สีอะไรครับพ่อ โอเค
หาไม้หาไม้อยู่ หาไม้ครับ หาไม้หาไม้ครับ
ขอบคุณนะครับ ขอไลฟ์สดนิดนึง
หลักนะครับ
ขออนุญาตปรับมุมมองครับ ได้เก้าอี้มาแล้ว มาพองๆครับ
ไปครับไปเชียร์ครับวันนี้
วันนี้เชียร์กันกันฮะ
อาจจะโอ้ยเลยละ วันนี้อาจจะไม่ใช่ดวงของเราจะเป็นดวงของพี่กัน
ใช่ของพี่กันกับพี่น้ำ นี่โอ้โห เดี๋ยวระวังแรงหมดกัน เดี๋ยวตะคริวขึ้น เอาให้พอดี พอกับกันกันครับ สู้
จู่
เบียร์พี่เหลือกี่กล่อง
พี่แป๊กเอากระป๋องมา เดี๋ยวเราเปิดคนละครึ่งมันเหลือกระป๋องเดียว
โอ้ยไม่เป็นไรพี่กินก่อน
ไม่เอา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 
จะมาเทแบ่งกันทำไมเนี่ย
รักกัน
เดี๋ยวไปซื้อเพิ่ม
รักอะไร เจอที่ไหน
ไม่มี
ไอ้พี่เขาไม่อยากกินร่วมกับพี่เขามาแล้วครับร่วมบ้าง
ไม่เดี๋ยวหายวะเนี่ย เดี๋ยวแบ่งซื้อพี่เก่ง
ขอให้ลงทำการแข่งขันในสนามที่สองครับ
พี่เก่งกินก่อนเลย
เก่งแกเหงาครับแกไม่มีเพื่อนคุย
<laughs> พี่บุ้งตอนนี้ต้องรักษาตัวก่อนนะโอ้ขอบคุณมากครับ
เพราะว่าผมยังแข่งอยู่ไง อ้าว ผมยังต้องกิน
บริการทุกระดับประทับใจครับ
ตอนนี้
โอ้โห
การอาร์ตมาได้
I love you
ใช่มัน
เข้ามาใคร
มา
ยังไงวันนี้ขอให้เป็นสิงหะล่างทองนะฮะ สิงหะล่างทองครับวันนี้
นอนรออยู่
เราการันตีครับสิงหะได้ ถ้วยแล้วแน่นอนครับ
ลงแล้วเนี่ย
เหลือว่าจะเป็นถ้วยที่หนึ่งหรือเปล่า
พ่อเจอใครนะ
มารับคู่แข่งมาแล้ว
อ๋อเจอฟอเหรอของคนฟอดิ
ใช่ไหม มือเบาฮะ
เล่นดีอยู่นะ
ไม่เคยเห็น
ผมเคยเล่นอยู่ไอ้ไคเน็กประจำ สองคนเลย
มาถึงระดับนี้ครับไม่ต้องกลัวใครแล้วครับ
ได้ไม่ต้องกลัวใครแล้ว
เล่นอยู่ไคเน็ก
ชนะเพื่อให้ได้ถ้วยครับ เขาก็ใส่ล่างเหมือนกัน
สายล่าง
ประเภทคู่มือเบาสายวน รอบรองชนะเลิศคุณบอลคุณตู้เซฟจากพ่อไม่ชอบตีแบดพบกับคุณเบสคุณเทพจากช็อกโกพายลงทำการแข่งขันสนาม6กรรมการผู้ตัดสินคุณเวครับ ประเภทคู่มือเบาสายวนรอบรองชนะเลิศสนาม6คุณบอลตู้เซฟจากพ่อไม่ชอบตีแบดพบกับคุณเบสคุณเทพจากช็อกโกพายลงทำการแข่งขันสนาม6กรรมการผู้ตัดสินคุณเวฟครับ
พรุ่งนี้มีซ้อมบอลทนายไง
เหรอ
ใช่ ไปซ้อมบอลทนาย
ก็ลงคดีเนี่ยมันจะจ้างไม่จ้างดิ
ไม่รู้ช่างมัน
ไอเราก็สั่งลงวันไว้แล้วไม่รับงานอีกนะ
เอารับไปเลยพี่เก่งต้านั่น
รับเลยใช่ไหม
รับไปเลย
เกมใกล้จะเริ่มแล้วครับ พ่อ
พอกินน้ำเอาพ่อนะ
ผมบอกมาแล้วผมบอกว่าดูจากที่เขาร่างท้องอ่ะ
Super Daddy ของเราครับ
ร่างท้องดีมาก
คือพ่ออาจจะหาทนายที่นู่นก็ได้
ส่งต่อยีนครับ DNA ดีๆครับให้ลูกๆหลานๆครับ
อาจจะ
ท้องสารนนท์อ่ะ
มาเป็นแชมป์ครับแบดมินตัน
ไม่พ่ออาจจะหา หาดใหญ่ก็ได้
พออายุขนาดนี้ครับยังมาล่ารางวัลกับลูกๆหลานๆครับ
ขนาดมาร์ค กับปืนยังตายอ่ะ
มาตามเชียร์ พ่อกับกันกันครับ
โดนน้ำโดนวาง
ดีผู้หญิงก็ดี มาร์คก็ดีแต่ก็ยังตก
ไม้เดียวบอม
ตกเข้าตัวเลยอ่ะ
ทำไงเราจะได้ยินเสียงเราตบเสียงดังแบบนี้บอม
นู่นแล้วก็เดี๋ยวเวลาพี่ติ๋งตกผมก็จะเอาถุงมาตก
ได้ เอฟเฟกต์เหรอ ให้เสียงภาษาไทยโดยพันธมิตร
แล้วติ๋งใช่ล่ะ
ให้เสียงภาษาไทยโดยเกษียณ
เออ
เกมแรกเริ่มแล้วครับ 0-0
มาแล้วมาแล้วมาแล้วเอา พ่อกับ
โอ้โห โอ้โห ตบลูกแรกครับสวยครับ กัน นำไปครับ 1-0 มือเบา สายล่างตีกันโหดจริงๆครับ มาแล้วครับ 2-0
ที่เข้าหากันเลยมาเข้าทางกันอยู่แล้วเนี่ย
กันนี้เด็กปั้นเพกาวแบบเต็มตัวครับ ตีตั้งแต่ยังตีไม่ได้ครับ ผ่านมาแล้วปีกว่า2ปีตอนนี้ เป็นซุปเปอร์กันแล้วครับ
ดีเหรอ
3-0โอ้โหกระชากสวย ยังมาอีก ไปตีเข้ามือเขา โอ้โห ซุปเปอร์จอมยุทธครับ
กันเอาอยู่
จอมหยุดนี้
4-0
เรียกว่าจอมยุทธก็ตีหากันตลอดนะ
พอเหนียว เมื่อกี้รับดีมากๆโดนจี้ไปข้างหลังอีกแล้วโอ้โห โอ้โห เอากระชากมาครับ
พ่อจับทางได้เขาตีหาพ่อนะ
1-4ครับเขาตีไข่มาแล้ว
แต่ว่าเขาตีหาพ่อ
อันนี้ด่าใครหรือเปล่าครับ
คนนั้นยังตีหากันอยู่ฮะ
เราจะไปตีหาพ่อครับ
เนี่ยพ่อไง
5แล้ว โอ้โห
วันนั้น ไม่มีโค้ชบอกว่าไปตีหาพ่อ
2-5วางเนียนๆครับ ไม่เบาครับโอ้โห รับแก๊กข้ามมา 3-5
815 ประเภทคู่ SOS สายบน รอบรองชนะเลิศ สนาม 1 คุณแผ่นดินโปโลจากทีมสพบกับทีมเก่งบุรีจากทีมเฉพาะกิจ ผลการแข่งขันสนาม 1 ภรรยาผู้ตัดสิน
เอาไล่มาครับ4-5ครับ
815 ประเภทคู่ SOS สายบนรอบรอง
เอาเสียเองครับ
ในสนามที่ 7 คุณแผ่นดินโปโล
เอาใหม่ครับตั้งสติก่อน
พบ
5เท่ากันแล้ว
จากทีมเฉพาะกิจ ลงทำการแข่งขันสนาม 7
โอ้โห
พี่แป๊กอันนี้รอบอะไรครับ
รอบ8ครับ
รอบ8
ถ้าชนะได้การันตีถ้วย เขานำไปแล้ว6-5เสิร์ฟเสียไปเอง
6 เท่า
6 เท่ากัน พอเปลี่ยนโหมดเป็นโหมดมิกแล้ว7-6 เครื่องดื่มชื่นใจ สนับสนุนโดยทนายเก่ง ยกมาเดียบ
น่าจะแพ้นะธุระ
โอ้โหพอถึงโอ้โห เขานำไป2แต้มครับตอนนี้8-6
เขาเริ่มจากทางพ่อแล้ว
ใช่ โอ้โหกัน อย่ารีบอย่ารีบ9-6ครับ
พ่อ
ยังเกี่ยวมา โอ้ยเกี่ยวออก โดนนำอีกแล้ว16แล้วครับโห
รู้ไหม
เอาแล้ว ตัดยอดติดไปครับ7-10โอ้โหเขาทุบมาทางพ่อครับ11-7พักไหมพักก่อน กินน้ำกินท่าครับ เอาใหม่แก้เกม
เวลา
ลูกเขยกับพ่อตาครับ
โอ้โห ทันครับกัน ดีดสวย โอ้โห โอ้โห ไม่ไหวครับขึ้นลงขึ้นลง3ชุดครับกัน12แล้วครับ12-7ครับ เขาเริ่มนำห่างไปเรื่อยๆครับเราต้องรีบเบรกครับ แก้เกมหน่อย
แมตช์ที่218
8-12
เป่าสายบนรอบรองชนะเลิศสนาม 9
รีบเอาลงครับ
ต้นหอมจากโรงเรียนแบดมินตันพบกับ กับคุณเมย์จาก LMG ลงทำการแข่งขันสนาม 9
โอ้โห ทุกมุมจริงๆครับกัน
ผู้ตัดสินครับ แมตช์ที่ 218ประเภท
ยังมาอีก ถึงหมด
เป่าสายลงรอบรองชนะเลิศในสนามที่ 9 คุณ
โอ้โห
โอ้ย ไม่ทัน
โอ้โห ซุปเปอร์จอมยุทธของเราครับ
ลงทำการแข่งขันสนาม 9
โดนลากแบบนี้ก็
กันเหนื่อยแล้วกัน
มีเหนื่อยเหมือนกันครับ
กันหอบเลยค่ะ
13-8
กันหอบแล้ว
พ่อโอ้ยนี่
มาลูกแบบนี้ต้องมา
พ่อก็เหนียวเหมือนกัน
กันหอบแล้วกันหอบแล้ว
ประมาทไม่ได้อย่าให้
9-13เสิร์ฟสวยครับ
ทำให้ไปปลอบใจน้องคุณมานั่งเศร้า
อุ้ยมาอยู่โอ้โห เหมือนเขารับลูกออกให้ครับเมื่อกี้
ไม่เป็นไรนะครับ
15ครับ15-8
ไม่เป็นไร
เฮ้ยเท่าไหร่14หรือ16เดี๋ยวขออนุญาตนับแต้มใหม่ฮะ
หาเรื่องหา
โอ้ยเรียบร้อยตรงนี้
โอ้โห
วางอย่างนี้ไม่มีทางรับเลยทีนี้
15ครับ
อันนี้แต้มเท่าไหร่
ถ้าเมื่อวานล่ะ
เมื่อวานไม่มีตีเลย ถ้านาฬิกานะถ้าเมื่อวานได้
15-9
ตีเวลานี้
ลืมไป
เขาเพิ่งมาตีวันนี้
อ๋อเหรอ
ใช้วิชาอ่านปากแล้วนะครับ
พรุ่งนี้ไว้ตีพรุ่งนี้นะ ถ้าเสียใจนะ
ขอโทษ
โอ้โห ทุบดีจริงๆครับทั้งคู่เลย เขาขึ้นไป 16แล้วครับ
ไม่น่าจะไหวว่ะ การไม่น่าจะไหว
กันก็
การมันเหนื่อยแล้ว
คนเดียวก็หนักอยู่
คนเดียวมันเหนื่อยแล้ว
ดูดิ เป็นไรแรงใจมันไม่มาอยู่แล้วจังหวะนี้ แรงใจมาดีพ่อ
เรียบร้อยไม่นานพ่อวิ่งไม่ทัน นี่พ่อวางดีด้วย วางดีกับ
17-9ครับ
พ่ออายุเยอะแล้ววิ่งไม่ทัน พ่อ
อย่าไปพูดกับพ่องั้นนะเดี๋ยวพ่อจะบอกว่าไม่ใช่หรอก ไป
โอ้ย ระบบหายใจตอนนี้
บอกว่าพ่ออายุเยอะไม่ได้ใช่ไหม
ไม่ได
ไม่ได้ไม่ได้
้
18ครับ
อย่าไปพูดว่าพ่อเหนื่อย
9
ไม่ได้ไม่ได้
ไม่ใช่หรอกครับก็คือ
อุ๊ยชนกันเอง
เป็นมือ
ออกไปครับ10-18
คือเปลี่ยนห่างเยอะนะ
ต้องฮึดสู้จริงๆครับ สุดยอดครับกัน11-18
ไปดูกรณีหน่อยครับ
เดินนี่ก่อนเส้นได้หนึ่ง
ดักดีอุ้ยไม่ข้ามครับ19-11
ไหวไหมไหวไหม การไม่เหนื่อยแล้ว
ฝั่งนู้นเหนียวจริงๆครับ เตะตีออกไปเอง สุดยอดพ่อ 13-20โอ้โห
โอ้โหโดนเลย
ฝืนตบแบ็คครับ ฝืนตีแบ็ค
อย่างนี้โดน
แต่มันไม่ถึงหลังครับ
ไม่ถึงหลัง
ไม่เป็นไรนิดเดียว
ไม่ถึงหลังโดนแน่
สู้ได้ดีครับไม่เป็นไรครับอาจจะเป็นที่แดน
ใช่ครับ
เราโทษทุกอย่างครับ
<laughs> ยกเว้นตัวเอง
ยกเว้นตัวเอง
ตบหนักจริงเลย มือนี้ตบหนักจริง
อันนี้มืออะไรเนาะมือ S
เอส
เดี๋ยวซูมมาหน่อยนะฮะถ้าเราย้ายฝั่งมาอยู่ฝั่งนู้น ลุ้นกันกับพ่อครับ เอาเซต2มาให้ได้ครับ จะได้ต่อกันที่เซต3ตอนเริ่มเกมมาเรานำถึง5แต้มนะครับ ขอให้มันเป็นที่แดนครับ 1-0โอ้โหเขารับง่ายๆเลยฮะ1เท่ากัน โอ้ยพอวางสวย ยกมาไม่ขึ้นเหมือนกันครับ 2-1โอ้โห เลี้ยวกันง่ายๆเลยครับอันนี้สายล่างจริงหรือเปล่าเนี่ย
นั่นเลย ใส่ได้จริงไหม
<laughs> ตีกันมันเหลือเกิน โอ้โหเสิร์ฟลงอีก
เกิดดีด้วย
3-2 โอ้โหเหนียวครับ
เหนียวมากเหนียวมาก
รับง่ายๆแล้ว เอาแล้วครึ่งคอร์ต ต้องฝึกเปลี่ยนน้ำหนักครับ ตีหนักบ้างเบาบ้างครับให้เขาจับทางไม่ถูก3เท่ากัน กันถึงไหมถึง โอ้โดนทั้งกระชากทั้งหยอด
ในสนามที่ 8 คุณเรือโตธนเทพจากทีมเกิร์ลพบกับคุณสงกรานต์บุญนำจาก
ไม่มีเครื่องแล้ว
สนามแปดฝนอะเครื่องฝนว่างไหม
ทีมเดอะเพลย์กราว
ต้องเป็นเครื่องกันอ่ะ
แมตช์ชิงชนะเลิศประเภทคู่มือหนึ่งถึงสายล่างในสนามที่ 8 คุณเรือโตธนเทพจากทีมเกิร์ล
ฝนไม่ว่างใช่ไหม ฝนเครื่องฝนว่างไหม เครื่องฝนว่างไหมฝากกดไลค์ตรงนี้หน่อยพี่แป๊กจะไปไลฟ์ที่สนามแปด
พบกับ คุณสิงหบุญนาจากทีมเดอะเพลย์กราว
แต่ว่ามันไม่มี
ตามไปแล้ว
เน็ ตไม่ดี
กรรมการผู้ตัดสินคุณหญิงค่ะ
ไอ้คูปองอยู่กับปี
เฮ้ย
ในกระเป๋าอะที่ยื่นให้อะ
ลงรอบชิง อันนี้ก็อยากลุ้นพ่อกับยันกันเหมือนกันอยากให้ได้ถ้วยเหมือนกัน โอ้โห เอาไงดีไม่งั้นเอานี้ไปไหม เอานี้ไปต่อก็ได้คือพี่อยากได้เครื่องใหม่ ไม่งั้นเดี๋ยวฝากเครื่องฝากอันนี้ไปก่อน ไม่เป็นไรครับก็ใช้อันนี้ไปเลย ไม่ได้ไม่มีเน็ต ต้องขอพองพอง ที่เพกาวครับ เนี่ยพองพองอยู่นู่น โอเคครับ พอดีมันลงคิวซ้อนกันครับ สำหรับเจน้ำ ตอนนี้เข้าถึงรอบชิงแล้วนะครับ เดี๋ยวกำลังจะเรียกครับ พอเอาลงโอ้โหยังเหนียวมาอีก โอ้โห เขาวางดีจริงๆ7-5ครับแต่แต้มยังไม่ห่าง ยังสู้ได้ โอ้โหปัดสวย เหนียวแท้โอ้ยเน่งๆแล้วเมื่อกี้8-5 ได้ไหม ยังเสียเองครับกันไม่เป็นไรเอาไหม 9-5 พอช่วยวิ่งดีโอ้โหตีออกไปครับ
แมตช์ตกหล่นแมตช์ที่201ประเภทคู่มือเอสโลเปสายบนรอบ8ทีม
ก็ได้หน้าเพชรน่าจะดีแล้วมั้งคะ
คุณอุ๋งคุณกิ่งแก้วจาก OMG
ไม่รู้ว่าแบตหมดไหมยัง
พบกับ
ขาตั้งอยู่ข้างบนหรือเปล่า
คุณจอมคุณอาจจากจอมปากปัด
เดี๋ยวตามไปค่ะ
ลงทำการแข่งขันสนามหนึ่ง กรรมการผู้ตัดสิน คุณปอส แมตช์ตกหล่นแมตช์ที่201ประเภทคู่มือเอสโลเปสายบน รอบ8ทีม
เท่าไหร่ละคะพ่อเท่าไหร่แล้ว 11-5 ใครนำใครนำคะ โอ้สู้ๆได้อยู่ค่ะ สู้ๆ11-5นะคะตอนนี้อยู่เซต2นะคะเซตแรกเขาเก็บไปได้แล้วนะคะเราต้องลุ้นว่าจะมีเซต3ไหมนำอยู่ห่างๆ นิดเดียว6-11เอ้ยใช่12นะ12-5โอ้โห 13-5ค่ะแต้มหนีไปแล้วค่ะ โอ้โห สู้ๆเอาหน่อยค่ะเอาหน่อย นิดนึง โอ้โหลูกเข้า สถานการณ์ไม่ค่อยดีนะครับ เพราะอะไรนะเขาเรียกอะไรพ่อตากับลูกเขย สู้ๆครับผม โอ้14นะคะเขาหนีไปแล้วค่ะ จะกลับมาได้ไหม โอ้ย ไม่เข้าใจกันนิดนึงนะครับ บรรยากาศอึมครึมมากครับตอนนี้ นิดหน่อยค่ะนิดหน่อย สู้ได้ค่ะสู้ได้ ไปพี่กัน โอ้ย ปังปังปัง สวยค่ะไปพี่กันนั่นแหละ ค่อยๆไป มาช้าแต่มานะแต่จะทันหรือเปล่าอีกเรื่องนึง เขาก็พลาดให้เราบ้าง สวยพี่กัน นั่นแหละพ่อไปพี่กัน นั่นแหละสวยแบบนั้นแหละค่ะพ่อ ยื้อไว้ครับยื้อไว้ครับตอนนี้ โอ้ยเสียดาย เสียไปเองนะคะ ฮึบสวยโอ้โหเข้ามากับเน็ตจริงๆค่ะ อ๋อจบไปแล้วครับ ไม่เป็นไรค่ะเดี๋ยวไปลุ้นกับพี่น้ำกับพี่สิงห์ต่อนะคะ ไปดูอีกเพจหนึ่งได้เลยนะคะที่เพจ Up to you นะคะตอนนี้กำลังไลฟ์อยู่นะคะลงสนามรอบชิงพี่กันกับพ่อก็ตกไปนะคะทุกคนมีลุ้นอยู่คู่เดียวนะคะตอนนี้ ไปแล้วนะคะไปดูอีกเพจหนึ่งได้เลยนะคะ